พี่น้องเอ้ยบักประยุทธ์คอยบักประยุทธ์ยายจีนตาพ้อง ตายแล้วพี่น้องเอ้ย ตื่นขึ้นมาหน้ามุนมืดปอกข้อก็อยู่พ่อปอกข้อ รถต่ำพี่น้อง รถต่ำจะเหิงบูไล่นกไล่หนูน้ำข้างทางหลายก็สิแล่นลืมข้าวออกหนทางตัว ตายแล้วบักประยุทธ์ไปเกิดใหม่เด้อบักลาเด้อพุ่นน่ะลูกชายตาพ้อง ลูกชายตาพ้องตายเกิดใหม่ละเด้อบัดนี้เด้อ ว่าแต่มากินข้าวนั่งตักปั๊บโลด บักประยุทธ์เล่า พุ่นน่ะเสียงนกเสียงหนูก็สิมาไล่นกตัวข้างทางตัว รถก็เลยต่ำซะ บ่ย่างแล้วบักประยุทธ์ พี่น้องก็สิบ่ได้เห็นคลิปประยุทธ์หรอก หาคาบนกคาบกระปอมคาบแหย่มาให้เบิ่ง นกขุมนกเขา